อย่างเมื่อกี้ที่ยิน เกริ่นกันไว้อะค่ะว่าจะมาพูดถึงว่าเปิ้ลลี่เนี่ยมาเข้า AF ได้ไง แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยได้ข่าวว่าจริง ๆ แล้วการเข้าบ้านของเปิ้ลลี่เนี่ยเข้าบ้าน AF เนี่ยค่ะ มีคนหนึ่งที่รู้สึกขัดใจมากๆใครอะคะ
ก็คุณพ่อ
อืมค่ะ
แบบว่าเป็นเด็กผู้หญิงทำไมต้องไปอยู่กับที่อื่นนะ
อ่าค่ะ
ไปอยู่ในนั้นต้องเป็นเดือนมันจะปลอดภัยเหมาะกับ ของเราเปล่าเพราะเด็กคู่นี้นี่เป็นผู้หญิงที่ไม่เคยจากพ่อจากแม่ไปไหนเลย
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเป็นลูกที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยไปค้างแรมที่ไหนมาก่อน
ไม่เคยไปค้างคืนที่อื่นค่ะ
อืม มันเกี่ยวเพราะว่าการไปแข่งครั้งนี้เป็นเรื่องของการร้องเพลง entertain ด้วยหรือเปล่าคะ
ก็มีส่วนด้วย คุณพ่อใหม่ๆก็ ว่านู่นว่านี่หลายคำอ่ะแต่แอปเปิลชินที่ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอก
ค่ะ
ก็ถ่ายทอดทีวีคุณพ่อก็ได้เจอหนูที่ทีวี
อ๋อ
<laughs> ที่ทุกวันทุกคืน
อ่า
จะได้เห็นว่าลูกของพ่อทำอะไรมั่ง
อ๋อค่ะ
ก็เหมือนกับได้เห็นทุกวันน่ะค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเปิ้ลลี่เนี่ยเคยทำงานเกี่ยวกับแบบเป็นนักเต้นมาก่อนเข้า AF ด้วย
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ ตอนนั้นน้องเข้าไปทำได้ยังไงคุณพ่อคุณแม่รู้หรือเปล่าคะรู้เรื่องไหม
ทางโรงเรียนก็มีกิจกรรมว่าจะเต้นแข่งกันของประจำห้องห้องนู้นห้องนี้จะมาแอปเปิลเชอรี่ก็ได้เป็นแชมป์ของโรงเรียน
ค่ะ อืม
พอได้เป็นแชมป์แล้วนะคณะเขานี่ก็มีจิตใจฮึกเหิมอ่ะ
ค่ะ
กิจกรรมที่อื่นหมายถึงตามห้างหรือตามที่อื่นก็มี
ที่มันมีประกวด็
ก ไปร่วมกับเขาด้วย
แล้วทีนี้ตอนช่วงที่เต้นประกวดไปตามที่ต่างๆเนี่ยคุณพ่อมีห้ามไหมคะ
คุณพ่อเขาไม่ค่อยว่าอะไรหรอกเพราะแม่เคยเป็นพี่เลี้ยงอยู่เรื่อย
อ๋อคุณแม่ยัง
หิ้วกระเป๋าเอ่ยขับรถเอ่ยไปส่งเขาเรื่อยคอยอยู่ประกอบ
ค่ะ
คอยดูแกเวลาแกไปซ่อมเราก็ไปคุมด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ น้องทำถึงขั้นเป็นอาชีพนะคะตอนนั้น
ไม่นะ
เป็นประกวดเอา
เฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ยที่แกไม่ได้เรียนหนังสือเขาก็จะไปซ้อมช่วงเย็นหลังจากเลิกเรียนแล้วก็ไปซ้อมอะไรอย่างงี้
ค่ะ อืมอืม
เราก็เห็นว่าเด็กเขา ใช้เวลาว่างทำแบบนี้นะก็ไม่เสียหลายนี่เพราะว่าใช้เวลาเป็นประโยชน์ไม่ได้ไปเที่ยวห้างหรือไม่ได้ไปเที่ยวอย่างอื่นเสียเงินเสียทองก็
ใฝ่ดี ค่ะ อืมอืม แล้ว
ตามใจก็ไป
คุณพ่อเนี่ยโอเคมีขัดใจบ้างตอนก่อนเข้าบ้านแล้วคุณแม่ตอนที่ดูน้องในจอคะเป็นไงคะห่วงไหม
ห่วงก็ห่วงเห็นแกไม่มีเสียงก็อยากจะเอาน้ำผึ้งไปส่งมะนาวอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
ใส่ เกลือใส่น้ำอุ่น
อยากจะเสิร์ฟเข้าไปในจอ
ทำเป็น จะเอาเป็นขวดๆไปฝากเขาไง
อ๋อค่ะ
แต่ก็ไม่เคยมีโอกาสได้เข้าไป
Go, go, go.
ย้อนไปถึงคุณพ่อนิดนึงว่าตอนแรกคุณพ่อไม่สนับสนุนตรงนี้แล้วอะไรที่ทำให้คุณพ่อเขาเปลี่ยนใจมาเชียร์
จุดนั้นเป็นเพราะว่าพ่อก็จะเจอหน้าลูกสาวด้วยตัวเองนะเป็นยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้อ้วนท้วมสมบูรณ์ไหมอยากจะมาให้กำลังใจเขาสงสารเขา
เพราะว่าห่างบ้านไปนานด้วยเนาะ
ก็ ใช่ใช่ก็เลยแต่งตัว ตามรถมาชมถึงที่นี่เลยที่ก็จัดงานพอดีแกพอมาเห็นตัวจริงเป็นอย่างนี้นะแกก็ก็ไม่มีอะไรนะแกมีความสุขแล้วก็มีความสุขด้วย
เบาใจขึ้นเยอะ
ก็เบาใจขึ้นก็ทุกคนมาอยู่จุดนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีก็ดีเหมือนกันนี่
ค่ะ
แกทำได้อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นเพราะว่าทางทรัวก็สนับสนุน
ค่ะ
เด็กวัยรุ่นถึงได้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ทำ
อย่างนี้คุณพ่อตอนนี้น่าจะเปลี่ยนความคิดเรื่องอาชีพตรงนี้แล้วล่ะเนาะ
คุณพ่อก็เคยเตือนกันนะว่าเราควรจะมีงานที่มั่นคงที่ถาวรที่มีความหมายมีภาพพจน์ที่ดีกว่านี้เพราะอายุเราไม่ใช่อยู่กับที่มันต้องมากขึ้นมากขึ้นทุกปีแล้วเราไม่ค่อยเหมาะแล้วนะ
ค่ะ
ยังไงตอนนี้ก็ต้องมุ่งหางานที่ว่าเหมาะกับอายุเราเหมาะกับความสามารถเรา
อืมนี่คือสิ่งที่พ่อจะย้ำกับเปิ้ลลี่เสมอจนทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ไปทำดีกว่า อืม ค่ะค่ะ
อืม
เพราะเราไม่ใช่ว่าอยู่จุดนี้ได้ตลอด
ค่ะ
รุ่นน้องมาใหม่อีกตั้งเยอะแยะต้องให้โอกาสคนอื่นเขา
อืม อืมโอ้เป็นครอบครัวที่คิดดีมากๆเลยค่ะ
อืม
ทุกอย่างเป็นไปตามครรลองของมันเนอะชีวิตของเราเนอะ
ค่ะ ค่ะไปตามคล้ายๆว่าตามจังหวะของแต่ละชีวิต
อ่าอะไรอย่างนี้เนอะ
ค่ะ
เอาละค่ะแต่จังหวะชีวิตของเราตอนนี้อาจจะเดี๋ยวจะนิ่งเกินไปค่ะเราควรจะไปหาโซนสนุกสนุกเล่นกันต่อค่ะคุณแม่
ก็ดีเหมือนกันค่ะจะได้ไปออกกำลังกายต่อ
คุณแม่พัก ไวกิ้งไหมคะไวกิ้ง ยังไม่เอายังไม่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชวน 3 ทีแล้วยังไม่ยอมสักทีงั้นเดี๋ยวไปตรงอื่นก่อนก็ได้เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่อื่นกันค่ะ
เอาเบาๆหน่อยสิ ต้องไป ค่ะค่ะ
เรามาดูโชว์สัตว์ดีกว่าอ้าวแต่ว่าเขาเริ่มตอนเที่ยงตอนนี้กี่โมงแล้วคะคุณแม่
อีก15 นาทีเที่ยง
อ๋อ
ดูเวลา15 นาที
โอ้ยนั้นเดี๋ยวเราไปให้อาหารสัตว์
ดีเหมือนกันค่ะ
เป็นการฆ่าเวลานิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยมาตอนโชว์เริ่ม
ค่ะค่ะ ทำบุญทำทานให้สัตว์
นะ ทำทาน
I'm not surprised, not everything lasts. I've broken my heart so many times I
ตัดให้หน่อย เดี๋ยวน้องวัวจะกินยางเข้าไป
ทำไมไม่เตรียมหญ้าให้เขาอ่ะ
กินไปแล้วกินไปแล้ว
ฮะ อ๋อกินหญ้าเยอะแล้วเหรออันนี้เป็นอาหารเสริมใช่ไหม อ้าวกินไปลูก โอ้โห
I know someday that it'll all turn out. You'll make me work so we can.
ตัวนี้กินน้อยให้เธออีก ให้เธออีกเธอจ๋า กินให้อิ่มนะ
I might have to wait, I'll never give up. I guess it's half time and
ความสามารถของน้องวิลลี่กันเลยค่ะ Willie to take out the coconuts now. เรามาดูมืออาชีพในการเก็บลูกกับมะพร้าวกันนะคะ ว่าเขาจะเก็บกันอย่างไร ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆ เขาเท่านั้นนะคะ เก็บลูกมะพร้าวได้ และรอบนี้นะคะ เป็นรอบแรกและเป็นลูกแรก อ่ะมือซ้ายจับไว้ มือขวาปั่นไปออกแรงอีกนิดนึงค่ะสองมือสองเท้าชนกันอีกนิดนึงอีกนิดนึงเราชนะไปอย่างง่ายดายค่ะวันมอขออีกหนึ่งลูกค่ะ
I might have to wait. I'll never give.
สัญญาได้นาฬิกามาแล้วนะคะหนึ่งเรือน ทีมงานเราทำการ ให้พิสูจน์อีกทันทีอ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ สัญญามีกล่องปริศนาอยู่ทั้งหมด 5 ใบนะคะ แต่จะให้ท่านผู้ชมนะคะ เป็นผู้เลือกนะคะว่าจะให้ซันด้าซ่อนนาฬิกาเรือนนี้ไว้ที่กล่องใบไหนนะคะ คุณพี่ด้านบนเลยนะคะ ชอบกล่องใบไหนเลือกเลยนะคะ ชี้เลยค่ะ ใบ นี้นะคะเอาละค่ะทีมงานเราเปิดให้ดูนะคะว่าภายในกล่องใบนี้ไม่มีอะไรซันด้าจะทำการซ่อนนาฬิกา เรียบร้อยแล้วค่ะ และผู้ที่จะทำการค้นหาครั้งนี้ก็คือแจ็คนั่นเองแจ็คกันเอา
พยักหน้า เหมือนจะพยักหน้าเลย
ใช่ไหมคะ ยืนยันอีกทีหนึ่งแจ็คอีกทีหนึ่งค่ะ อีกทีหนึ่งมั่นใจไหมมั่นใจไหม คุณผู้ชมว่าใช่ไหมคะถ้าใช่ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแจ็คยอดนักสืบด้วยค่ะ
I just haven't met you yet. Yeah, I just haven't met you yet.